สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อะไร อะไรวะ ก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปเนี่ย ผมก็จะบอกทุกคนว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ ผมก็จะมาเล่นเกมชื่อว่า Parkour นะครับ โอเค หลังจากที่หายกันไปนานเลยนะฮะ เป็นอาทิตย์ <laughs> เป็น แม่งเป็นเดือนเลยแม่ง โอเคถึงว่าใช้ได้นะมา ก็เราอยู่ในหน้าเริ่มเกมนะ โอเคเขาก็จะบอกว่าอะไรเนี่ยสำสำรวจ เอ่อเมืองต่างๆ แล้วก็ level up และ และ unlock ของใหม่ๆ อะไรมานี้ ที่จะได้แบบ แบบทำให้เราแบบ parkour แบบดีขึ้นแบบ perfect โอ้โหโคตรโหดปีนแบบอู้ ประมาณนั้นนะฮะ โอเคบอกว่าได้โปรด อ่าน คำเตือน อ่านคำช่วยเหลือ โดยโดยกดตัว H บนคีย์บอร์ดนะ ตัว H บอกว่ามันจะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ย แบบ ไม่ยอมแพ้แบบยังไงแบบสามารถเรียนรู้ได้ยังไงประมาณนั้น โอเค งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับนะ มาสิ โอ้อะไรของผมเนี่ย โอเคครับผมนี้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟมาผมจะเข้าไอ้นี่เพื่อนผมอะเอ้ยแต่เพื่อนผม ก็ได้แหละเอามา มา เอ้า โอเคอ้าวเฮ้ย จอสีขาวทำไมมันแหลกวะ โอเคฮะ แล้วก็เข้ามาแล้ว โอเค เออ สวัสดีเพื่อนนะ เพื่อนผมเขาชื่อตินฮะ เขามาจากประเทศเวียดนาม <laughs> อะไรผมว่าอะไรก็ชิดเลย โอ้ทำไมมันแหลกวะ ต้องปรับภาพ อ๋อ นี่ไงเราปรับภาพโคตรไอ้นี่เลย โอเคมาก่อนอื่นแล้วก็ปุ๊บปุ๊บโอ้ยเป็นคนอ่ะแตก แตกก็บ้าแล้ว จริงๆมันก็มี zipline ให้นะ ผมมันก็มั่วแล้วผมก็ ว่าผมตายดีกว่าคุณผู้ชมผมตายดีกว่าคุณผู้ชมอ้า มา โอ้เอ้าอะไรออกมาวะเนี่ย มาทำไงอ่ะ สวัสดีติน เพื่อนผมเขาไม่เห็นบอกอะไรเลย อะไรเอ้า ทำไมมันยังเจ็บอยู่งงแล้วเนี่ย ทำไมผมยังเจ็บอยู่วะ ต้องอะไรนะ นี้ ก็อืมเอาเอาเฮ้ย ต้องงี้ปีน เข้าไป ชึบก็ปีนเอาเฮ้ยเอา ผมงงแล้วเนี่ย โอเค ยา จ้าอุ้ยโคตรโหด อย่าปีนมาแล้วโอ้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 โน เฮ้ยนี่โคตรโหด ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> Yeah, boy.
อันเนี้ยผมยังงงอยู่ว่าปีนยังไงวะ เออมันปีนยังไงได้อะ ผมต้องไอ้นี่เหรอ ยังไงนะอืม เนี่ยผมเห็นคนอื่นเขาเล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวปุ๊บปีนเอ้าเดี๋ยว เรากลับจุดสปอนก่อน เนี่ยคือผมเห็นคนอื่นเขาเล่นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยชั่วอุสอุสอุสแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ก็เข้าได้เลย อะไรอะ combo level ผมแค่เลเวลหนึ่ง พอเปิดคำช่วยเหลือฮะ control อ่านไม่ออกเว้ย อะไรวะเนี่ย มันยาวไปผมไม่อ่านแล้วกัน ทำเอ้ยคือ แล้วทำไมมันถึงมีเส้นด้วยคุณผู้ชมเส้นสีแดง มามาแล้วผมมาแล้ว ผมนี่ก็มั่ว <laughs> ผมแม่งโคตรมั่วเลย ผมว่าแบบคุณผู้ชม ผมว่าแบบไอไอเนี่ย คนดูก็แบบมึนหัวตายอะ่ะทำอะไรของมึง นะ งงแล้วนี่ First person animals semicolon คืออะไรเนี่ย มันวะเนี่ย Mission complete ฮะ คือ จบแล้วเหรอ โอเค งั้นไปอะไรต่ออะ เราจะไปไหนต่อได้ เออ ไปแล้วเออนี่นี่มาแล้ว เฮ้ย เขาไม่มีคนเขา กระโดดไป ตรงนี้ด้วย แล้วผมเป็นอะไรในสองตัวเออที่อื่นให้อยู่นะฮะ โอ้โอ้เจ็บเลย อ๋อ นี่ไง บ้านนึงนะ นี่ชึบมา ทำไมมันแหลกจังวะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ผมปรับภาพกากๆเลยก็ได้ E กด E ใช้ zipline ไหนอะ เฮ้ย อะไรอะเพื่อน อะไรอะโอ้โหบอกว่า สวัสดีเพื่อน เอ่อ โอเคบอกว่าสวัสดี โอเค ทำยังไงอะคุณผู้ชม แล้วก็อย่างนี้ป่ะได้ได้อยู่เอ้าห้าสี่อ๋อ ก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง เซต พัท e to start คือ คืออะไรอะ เท่าไหร่นะสามวิ what the heck โอเค เอ้าแล้วผมจะเริ่มยังไงอะเอาเริ่มเลย มาแล้ว โอ้แตกอยู่ดี คืออะไรอะ งั้นมา โอ้โหสปุชโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอื้อหือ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 อ้าว ทำไมมันไม่ได้วะโอเคงั้นเราก็ไปกันเลย โอเค ชึบ อ๋อ นั่นไงผมเห็นแล้ว บนกองขยะ
Yeah, boy.
อ่าได้จริงด้วย นี่ได้แล้ว spawn down site บอกบอกเพื่อนซิบอกว่า เอ่อ down site down site ไอ้ไปเจอใจ โอเค งั้นเราก็ไปเลย กระโดดสามร้อยสิบองศา โอ้โหโคตรโหดโอเคครับก็ได้แล้วนะฮะ มาเราได้แล้ว เราได้แล้ว let's go ได้แล้ว มันต้องอ๋อเอ้ย โอ้เอ้าโอเค อะไรต่อ อึ๊บเออนี่มันไงเพื่อนดูตัวอย่างเอาไว้อ้าวแตกเลย แตกเลยอ้าว
Yeah, boy.
ฮึเออตายเลย ว้าว ว้าวว้าว ว้าว
Are you? I bet
เฮ้ย ผมโหดขึ้นมาคุณผู้ชมหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพื่อนบอกผ่านได้ไงเนี่ย ตายแล้วประมาณประมาณนั้น ประมาณนั้นเดี๋ยว โอ้เพื่อนผมมาแล้วคุณผู้ชม เย็ดอ้าวเพื่อนผมแตก
Bitch! <laughs>
เฮ้ย unlock เหรอ What the heck
Oh my God!
unlock unlock เฮ้ย เย้โคตรโหดคุณผู้ชม
Oh my God!
เฮ้ยเพื่อนอย่าพึ่งสิ เฮ้ยทำไมเพื่อนมันทำได้วะ ทำไมเพื่อนทำได้ทำไมฉันทำไม่ได้อะ เฮ้ย what the heck งงงงงงโอเคต้องอย่างนี้ โอ้นี่ไงได้แล้ว คุณเพื่อน อ๋อนี่ไง นี่ต้องอย่างนี้อ่ะก็แตกดิ เชิบ ผมมากดอะไรเลขสามวะ ได้แหละมา อ๋อ มา เย้ ผมว่าก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เอ้ยเออ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับผมนะครับ ก็ สวัสดีคร
Are you? I bet he's not recording.
ั บ
Are you recording, Trickshot? Oh, oh, oh my god! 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 That was disgusting. That was disgusting. Oh, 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 oh my god! Oh! Are you? I bet he's not recording. Are you recording, Trickshot? Oh, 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 oh my god! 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 That was disgusting. That was disgusting.